กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้มาจัดกันอยู่ในหน้าเว็บ ut9win นะใครสนใจไปกันได้ที่ปักหมุดนะทุนวันนี้มา 15,000 นะครับ bet turbo auto ไปดอกละ450นะ ก็ Wisdom Wonder เนี่ยแม่งเกมที่แบบ สุดเกมหนึ่งนะเพราะว่ามันเปิดสมุดเองอะแค่แบบลุ้นให้มันเปิดให้มันติดตัวแพงแค่นั้นพอฮะ225นะไปต่อเนื่องครับผมเป็น450ครับตอนนี้ คือว่าก็ combo ขึ้นตัวคูณไปเรื่อยครับจาก1จาก2จาก3จาก4แล้วก็ไป5ครับผม แล้วลงหม้อไปครับ450คูณ2ไป900จังหวะนี้ครับแล้วไหลต่อเนื่องไหมคูณ3ไม่มานะ ก็ไวไปไวไปนะผมไม่อยากกดเธอไม่ turbo auto มันช้าครับ นะบางทีแปลว่า bet ยาวนานมากกว่าจะบวก มาครับ150ครับแล้วคูณ2ช็อตนี้มาไหมมาอยู่นะครับผมได้ไปฮะ450ครับ แล้วคูณ3จังหวะนี้มาครับ225คูณ3 675นะ ไปกันต่อครับแล้วลงหม้อยาไปแบบนี้ครับเดี๋ยวก็เข้า free game ครับพัน กว่าครับช็อตนี้โอ้คูณ5ไม่มานะน่าเสียดายอุตส่าห์ไล่ bet ขึ้นมาขนาดนี้แหละ แล้วสองอันลงไปครับ600ครับ แล้ว225คูณ2 450ครับผม ไปครับคูณ3ยังมาอยู่ครับเป็น450ต่อเนื่องไปฮะ แล้วคูณ4ยังมาครับกดโดดลงไปในหม้อครับ 2,000 กว่า 9,000 กว่าครับเป็น 10,500นะโอ้โหสวยๆไปฮะ ไม่เข้า free game แล้วน่าเสียดาย ก็ไปกันต่อเนื่องครับผมก็อยู่ในโซนบวกแล้วตอนนี้ก็ปล่อยไปครับปล่อยมัน run ไป Wisdom Wonder นี่ผมก็เล่นบ่อยอยู่นะหลังๆเพราะว่ามันแบบง่ายๆเรียบง่ายดีแค่เปิดสมุดขึ้นมาแล้วก็ลุ้นตัวกันเองไม่ได้ลุ้นอะไรมากเลย ไม่ต้องมองอะไรมากเลยนะครับผม แล้วช็อตนี้ลงหม้อไปครับผม900ครับผม ไปไหมไปต่อไหมไม่ไปต่อนะ150ครับผม แคบคูณ2มาไม่มามา2อันด้วยครับคูณ2 2อันเลย450กับ300ครับแต่คูณ3ยังมาอยู่ครับ225คูณ3นะ สวยครับ675มาแล้วครับคูณ4ไม่ติดต่อเนื่องนะเสียดายลงหม้อไปครับ900ช็อตนี้ครับผมเดี๋ยวก็เข้า free game แล้วลงหม้อแบบนี้ ลงเรื่อยๆแบบนี้ฮะเดี๋ยวก็เข้าแล้ว มาครับเริ่มที่คูณ1แล้วคูณ2มาไหม คูณ2ไม่มานะ หม้อยาพิษลงไปดิ ให้มันลงไปเถอะเดี๋ยวมันก็มา แล้วเปิดมา2สมุดเลยครับสายฟ้ามาระเบิดไปด้วยครับ แล้วมาต่อเนื่องครับคูณ2ยังมาอยู่ครับ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะระเบิดครับเข้า free game โบนัสครับสวยครับโอ้ free game เกมนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยเหมือนแบบจับไข่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ลอยขึ้นมาแล้วเราก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาฟองไหนนะครับผมก็จับไข่เนี่ยเรียกว่าไข่ ก็คือเลือกได้เลยเป็นเงินเลยนะครับก็มีวืดอยู่เหมือนกันครับ มาครับ โอเคครับนี่ไงวืดมาถึงวืดเลยครับเหลือ7รอบครับ 2,000 กว่าครับผมสวยฮะ แล้วลองโอ้โหวืด2รอบแล้วอะ มาครับ 2,000 กว่าเหมือนเดิมครับ900ครับอุ้ย 2,000 กว่านี่ถือว่าตัวแพงสำหรับ bet เท่านี้อยู่โอ้โหวืดเยอะจังวะ900ครับ 6,000 กว่านะเหลืออีกรอบนึง เหลืออีกรอบนึงมาไหม ได้ 2,000 กว่าครับก็ได้ไป 8,500 นะ ก็เงินรางวัลรวม 8,550 นะอุตส่าห์เข้า free game นะจะได้แบบหนักๆกว่านี้นะผม ไปครับ ขยับ bet แล้วกันหรือว่าไงดีขยับแล้วกันเอาให้มันแรงกว่านี้นิดนึงครับไปครับ bet ที่ 1,200 เพราะทุนเราเริ่มเยอะนะ ผมชอบแบบนี้อ่ะ10 รอบพอครับ10 รอบพอเผื่อบวกครับผมรอบแรกมา400ครับแล้วระเบิดข้างไปแบบนี้ มาครับ400มาก่อนครับคูณ2ด้วย ไปครับคูณ3มาครับ400มาก่อนครับคูณ3ไปครับโอ้โหได้แค่คูณ3นะ600มาฮะ คูณ2ครับ600ไปต่อฮะ 1,200ไปแล้วนะ เริ่มคูณ1ใหม่นะ ก็ผมเดี๋ยวนี้ผมอยากบวกเยอะๆไงเวลาแบบว่า bet แตกทีผมก็แบบค่อยๆขยับ bet ขึ้นไปแล้วกันเผื่อมันจะได้เพิ่มอะไรเงี้ยแต่บางทีก็มีวืดนะแล้วสมุดมาแบบนี้ครับ อุ้ย 2,400 นะแล้วคูณ3มาครับ3อันเลยฮะ600 400 1,000 กว่าอู้ 9,000 กว่าครับไหลต่อเนื่องแล้วคูณ4ยังไปต่อครับ อุ้ยใกล้แล้วครับอีกเม็ดเดียวนะอีกเม็ดเดียวเข้า free game นะ โอ้เริ่มใหม่นะอีกเม็ดเดียวเองเมื่อกี้นี้โอ้โหถ้าเข้า free game bet เท่านี้แล้วก็นะมีมันครับผมบอกว่ามีมันเลยนะ600ฮะ ก็ได้ไป 35,000 แล้วตอนนี้ อุ้ยแล้วเข้า free game จนได้นะเอาจนได้นะ 3,400 นะแล้วเข้า free game นี่ไงเข้า free game มาครับเกมโบนัสนี่แหละของจริงครับ ที่ bet ละ 1,200 นะไข่8 ฟองเหมือนเดิมครับขออย่าวืดเลย ขออย่างน้อยน้อยมากขอได้หมดอะแต่อย่าวืดเลยเสียดายมากเลยเวลาเจ็บเจาะกดได้ลองอีกครั้งเนี่ยแม่งแบบโคตรเจ็บใจเลยครับ 2,400 ครับสวยครับ ลองอีกครั้งเนี่ยวืดอีกแล้ว 3,600 ครับสวยครับ ไปกันต่อเนื่องไหม ต่อเนื่องหน่อยอีก 6,000 ครับมาฮะสวยครับตอนนี้บวกแหลกแน่นอนนะ น่าจะบวกแหลกแน่นอนเพราะเข้า free game bet แบบโหดอะ bet แพงอะเนี่ย ไปต่อเนื่องขอต่อเนื่องหน่อย มาสิอุ้ย 12,000 นะ 12,000 นะโอ้ยสบายละ สบายกูละและเลือกอีก3ครับโอ้ยอันนี้แหละเป็นตัวที่แบบคุ้มสุดละ เลือกเพิ่มนะครับผมได้จับเพิ่มมาได้สิทธิ์เพิ่มอ่ะ คือข้างหน้าเรามีแต่เงินแต่เราได้หยิบเพิ่มอ่ะ คือมันของจริงครับ 2,400 ครับ โอ้แตกหนักแน่นอนนะคลิปนี้ดูทรงละน่าจะได้ แตะแสนหรือเปล่าอะ ลองอีกครั้งครับวืดอย่างเงี้ยไม่ดี วืดอย่างเงี้ยแย่เลย 2,400 ครับผม 2,400 นั่นตัวถูกสุดนะครับผมแล้วได้อีก 6,000 ครับ 30,000 กว่าแล้วตอนนี้เหลืออีกรอบสุดท้ายนะ สัก10,000มา10,000 กว่าต้องมาละรอบท้าย ปล่อยมันไหลขึ้นไปก่อนครับ รอบท้ายรอบท้ายรอบท้าย นี่ละกัน3,600นะโอ้ยจบไปสวยๆก็ได้ไป38,000เลยนะ ก็โอเคครับอิ่มแล้วนี่แหละอิ่มแล้วเนี่ยต้องไปถอนแล้วล่ะทุนหมื่นกว่านะก็เล่นอยู่หน้าเว็บ ut9win นะใครสนใจไปจัดกันได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ผมก็ บวกไปกระจายเลยนะครับผมพอขยับ bet นะแต่ก็ไม่แนะนำให้ขยับ bet ตามนะเพราะมีโอกาสที่จะคุณจะหมดตูดได้นะครับผมแต่ว่าผมบวกไปเยอะแล้วผมเลยลองได้ครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ไปเจอกันคลิปหน้านะ